ครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลพามาชม กล้วยไม้อีกตัวครับซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่ ค่อนข้างจะ หา ดูหาชมได้ยากพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่มีใจรักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้สะสมเอาไว้เท่านั้นนะครับเจ้าสิงโตตัวนี้นะฮะก็มีชื่อว่า Bulbophyllum vaginatum นะซึ่ง ตอนที่เขายังไม่ออกดอกเนี่ยก็ดูเป็นสิงโตธรรมดาธรรมดาฮะ แต่เวลาที่เขาออกดอกนะ พรึบไปทั้งกอเนี่ยโอ้โห รับรองว่า หลายๆคนเนี่ย อาจจะอยาก ซื้อหา ไปปลูกไปเลี้ยงกันเลยนะเดี๋ยวไปชมความงามของเจ้าตัวนี้กัน ก็เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งครับที่พบได้ทั่วๆไปนะครับ ตามเขาบอกว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่แถวชวาไทยมาเลเซียนะแล้วก็ตามป่าโปร่งทั่วๆไปนะครับ ของ บ้านเราเนี่ยแหละ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาชมกันเลยนะครับนี่ ช่วงนี้ครับเป็นฤดูค่อนข้างจะ ฝนเยอะนะเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยไม้พวกนี้ เขาออกดอกเนี่ย สะพรั่งเลยนะ ช่วงที่เขายังไม่มีดอกมิตรชนเดินผ่านไปผ่านมามันก็ ถือว่าเอ๊ะเอาอะไรมาปลูกนะแต่ตอนนี้ครับ เปลี่ยนไปครับ เห็นปั๊บนี่แทบจะเลี้ยวหลังเลยนะฮะนี่ตอไม่ใหญ่มากนะตอขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้นะ แต่ว่าดูดอกครับนี่มันสวยงามมากๆนะ ก็หลายๆคนก็ สงสัยนะว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะ ก็คือ บางคนก็เรียกว่าสิงโตพุไฟนะ บางคนก็เรียกสิงโตดอกไม้ไฟ บางคนก็เรียกสิงโตพู่เหลืองอ่ะก็แล้วแต่จะเรียกกันชื่อ แต่ละถิ่นแต่ละถิ่นเนี่ย มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็ เดี๋ยวไปชมไอกอที่เป็นไฮไลท์กอพ่อกอแม่เขานะปลูกเลี้ยงเอาไว้จนเป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะดูครับเวลาออกดอกเนี่ยกอต้นพ่อต้นแม่เขา โอ้โหมันออกดอกดูครับ สวยงามจริงๆนะเห็นแล้วก็แหมชื่นใจนะปลูกเลี้ยงกล้วยไม้แล้วมันออกดอกให้เราเชยชมแบบนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดครับ ไม้ตัวนี้ก็ เป็นตระกูล Bulbophyllum นะถือว่า นำมา ให้แฟนๆได้เชยชมกันสวยงามมากๆนะ Bulbophyllum นี่ก็ช่วงนี้ครับเป็นตระกูลพวกสิงโตกรอกตานี่แหละครับนะจัดอยู่ในกลุ่มพวกสิงโตกรอกตา มิสเตอร์ชลก็เคยทำคลิป ให้กับแฟนๆได้ชมไปหลายครั้งแล้วสิงโตกรอกตานี่ก็มีหลากหลายเลยครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งครับที่เรียกว่า มีเสน่ห์นะแต่ต้องเลี้ยงเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้นะ มันถึงจะดูอลังการงานสร้างนะ ก็ต้องใช้เวลานะกว่าจะปลูกเลี้ยงได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดครับสวยงามมากๆ Bulbophyllum vaginatum ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงไม่ยากนะครับ แค่นำไป ปลูกขึ้นตอ รัดไว้นะครับเขาก็เรียกว่าเจริญเติบโตได้ดี อันนี้เป็นลักษณะของ การดูแลเนี่ย ก็ต้อง ควบคุมความชื้นสักเล็กน้อยเพราะว่าไม้ตระกูลสิงโตโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะชอบความชื้นมากๆหน่อยนะครับ พบได้ทั่วไปครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยขึ้นอยู่ทั่วไป แต่ปัจจุบันก็มีการนำเก็บเอามาปลูกมาเลี้ยงกัน จะว่าหาง่ายก็ไม่ง่ายครับเพราะโดยมากเนี่ย สิงโตเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ก็ถูกเก็บออกมาจากธรรมชาติมาปลูกมาเลี้ยงกันเนี่ยแทบจะ หายากขึ้นทุกทีแล้ว น้อยคนครับที่จะ นำมาปลูกมาเลี้ยง แล้วก็สะสมเพราะว่าตระกูลสิงโตเนี่ย ก็มีการปลูกการเลี้ยงเล่นกันอยู่ในวงที่จำกัดพอสมควร หลายๆท่านนะ หลงไหลในความสวยความงามนะของกล้วยไม้ตระกูลนี้หรือว่า Bulbophyllum เนี่ยซึ่ง เขามีความหลากหลายทางพันธุกรรมเยอะ ในห้วงเวลาที่ ย่างเข้าสู่ฤดูฝนหรือฝนตกชุกๆหน่อยเนี่ย เขาก็จะผลิดอกออกกัน ระยะเลยนะเรียกว่าพรึบพรับเลยบางที่เนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ คนที่ชอบความแปลกตา ความสวยงาม ในระดับที่เรียกว่าถ้ามันออกกันเยอะๆเป็นกอใหญ่ๆเนี่ย ดูแล้วมันเพลินนะคนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็น่าจะเข้าใจนะ ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ย บางท่านเนี่ยปลูกเลี้ยงไว้บอกเอ๊ะไม่เห็นดอกไม่เคยเห็นดอกเลยก็มิตรชนก็ บางที พูดได้คำเดียวครับ ถ้าเราปลูกเลี้ยงด้วยใจรักเนี่ยเราก็จะดูแลเขาดีนะ บางทีเนี่ย ปลูกเลี้ยงแล้วตายปลูกเลี้ยงแล้วตายก็ลองปรับเปลี่ยนลองศึกษานิสัยใจคอเขานิดนึงปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องยากนะแต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยของพวกนี้นะ เราเข้าใจเขานะว่าเขาอยู่อย่างไรมีการปรับเปลี่ยนสถานที่ให้เหมาะสมกับที่เขาอยู่นะ เท่านั้นเลยครับ เขาจะเจริญเติบโตและงอกงามในที่สุดเนี่ยเรื่องดอกไม่ต้องไปกังวลเดี๋ยวถึงเวลามันมาเองอย่างมิสเตอร์ชลว่า ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของมิสเตอร์ชลไว้ด้วย อาหารกล้วยไม้นะครับแล้วก็ดีรูทเป็นตัวกระตุ้นราก การใช้ อาหารกล้วยไม้เนี่ยมิสเตอร์ชลก็อยากจะฝากบอกไว้ว่า หลักการในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะ อาหารที่ดีที่สุดก็คือ อาหารกล้วยไม้ประเภทที่เป็นน้ำเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขา นำไปใช้ได้รวดเร็วกว่า อาหารชนิดเม็ดนะซึ่งปุ๋ยบ้านเราเนี่ย ก็ผลิตมาเนี่ยก็จะเฉพาะเจาะจงกับพืชยืนต้นหรือพืชอื่นๆแต่สำหรับกล้วยไม้เนี่ยฮะถ้าเราเอาใจใส่เขาหน่อย หลักการง่ายๆครับกินน้อยๆกินบ่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเขาจะงาม ก็หลายๆท่านนำไปใช้ครับก็ติดอกติดใจนะ ก็ ดังมาก็เพราะว่า ใช้ดีแล้วบอกต่อนะไม่ได้คุยนะนำไปจัด จำหน่ายกันเนี่ยโอ้โหบางที ซื้อไปบางทีราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าการใช้มันใช้นิดเดียวนะครับแล้วก็ใช้ได้ผลดีเหลือเกินนะเป็นที่ติดอกติดใจของแฟนๆหลายๆท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ นำเรื่องราวของเจ้า Bulbophyllum vaginatum หรือว่าสิงโตพลุไฟสิงโตดอกไม้ไฟนะ สีเหลืองสวยงามอร่ามนะจากไปด้วยภาพความสวยความงามของเจ้าสิงโต ตัวนี้นะครับเป็นไม้พุ่มไม้กอโอ้โหออกดอกสวยงามอลังการมาก สำหรับแฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ